สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับกระแสรถยนต์ไฟฟ้าก็กำลังมาแรงนะครับ หลายๆคนก็อยากจะลองดูว่ามันแรงมันเงียบมันประหยัดอย่างที่เขาว่ากันไหม แต่ก่อนที่จะไปลองใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต้องรู้อะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันครับ รถยนต์ที่ผมจะมาลองขับวันนี้นะครับก็จะเป็น MG EP คันนี้เลยครับก็รถคันนี้นะครับก็จะเป็นรถ EV แบบเต็มคันที่ราคาถูกที่สุดในไทยตอนนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่น นะครับ import จากจีน ตามสเปคเนี่ยเขาก็เคลมไว้ว่าวิ่งได้ประมาณ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าหลายๆคนตอนนี้เนี่ยก็อาจจะยังลังเลนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะยังไม่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับทั้งด้านสถานีชาร์จ การใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองหรือเปล่า ก็ถ้าไม่มั่นใจเนี่ยก็สามารถมาลองเช่ากับทาง HOPCAR ดูก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ลองเช่ามาแล้วนะครับกับทาง HOPCAR วิธีการเช่าก็ง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ทำการจอง พอเสร็จแล้วก็ไปที่จุดรับรถนะครับ แล้วก็สามารถปลดล็อกผ่านทางโทรศัพท์ได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวไปลองใช้งานกันดูครับ โอเคนะครับ วิธีการสตาร์ทรถคันนี้นะครับก็ง่ายมากครับ ก็เป็นระบบ push start นะครับ ก็แค่เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม start stop ได้เลยนะครับ รถก็จะสตาร์ทมาแล้วนะครับ ด้วยความเงียบ ซึ่งตรงนี้แหละครับ ข้อควรรู้อย่างแรกเลยก็คือว่าคนที่เพิ่งมาใช้รถ EV เนี่ยอาจจะไม่แน่ใจนะครับว่ารถเนี่ยมันสตาร์ทหรือยังนะครับ วิธีการดูง่ายๆนะครับ ก็คือให้สังเกตไฟสัญลักษณ์คำว่า ready นะครับ หรือว่าในรถรุ่นอื่นๆ ก็อาจจะต่างกันไปนะครับ แต่มันจะเป็นไฟสถานะที่บอกว่ารถเนี่ยได้ทำการสตาร์ทแล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าแล้วนะครับ เพราะว่าในหลาย ๆ เคสเนี่ยคนที่เพิ่งมาใช้เนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่ารถมันสตาร์ทอยู่หรือเปล่า แล้วก็ปิดประตูแล้วก็เดินออกไปเลยนะครับ โดยที่รถมันก็ยังสตาร์ทอยู่แบบนั้นนะครับ ก็ตรงนี้แหละครับก็ควรจะ สังเกตแล้วก็ปิดรถก่อนที่จะไปข้างนอกนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวจะมาลองขับกันดูนะครับ ก็ซึ่งคันนี้จะเป็นเกียร์แบบหมุนๆแบบนี้นะครับ ก็เพียงแค่เหยียบเบรกแล้วก็หมุนไปที่ตำแหน่งเกียร์นะครับ แล้วก็สามารถขับไปข้างหน้าได้เลย จุดหมายที่เราจะไปวันนี้นะครับก็จะเป็นมูยูคาเฟ่นะครับอยู่ที่จังหวัดนครปฐมซึ่งผมก็ได้ดูระยะทางไว้แล้วนะครับ ไปกลับเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร แล้วก็หน้าปัดตอนนี้ของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มันบอกว่าวิ่งได้อีกประมาณ สามร้อย กิโลเมตรนะครับซึ่งข้อควรรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตอนนี้สถานีชาร์จมันก็ยังไม่ครอบคลุมขนาดนั้นนะครับก็ให้คำนวณระยะทางแล้วก็กะไว้ก่อนว่าเราจะใช้งานได้พอไหมนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ควรรู้นะครับก็คือตอนนี้ระยะทางมันบอกว่าวิ่งได้อีกประมาณสามร้อยกิโลเมตรก็จริงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะใช้แค่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะทางที่มันโชว์ก็พอนะครับเพราะว่าถ้าวิ่งแบบสามร้อยกิโลตามที่มันบอกเลยเนี่ยอันนี้แบตหมดก่อนแน่นอนนะครับคือคุณต้องวิ่งแบบช้ามากๆนะครับถึงจะได้ระยะทางตามที่มันบอก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราจะวางแผนไปชาร์จที่ไหนเนี่ยเราก็ควรจะมีแผนสำรองไว้เสมอนะครับเพราะว่าบางที่ชาร์จเนี่ยเราอาจจะใช้ไม่ได้นะครับมันอาจจะเสียอะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรจะมีเผื่อไว้เสมอนะครับเผื่อว่ามันพังเนี่ยจะได้ไม่หมดกลางทางนะครับเราจะได้ไปชาร์จที่อื่นได้ ส่วนการขับขี่เนี่ยจริงๆก็เหมือนกับรถสันดาปทั่วไปนะครับแต่จะมีระบบหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือระบบ Regenerative Braking หรือว่าระบบที่จะชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ตอนที่เราชะลอตัวนะครับ ก็ระบบเนี้ยบางค่ายอย่างนิสสันเนี่ยก็จะเรียกว่า One Pedal นะครับบางค่ายก็จะเรียกว่าระบบ Regen อะไรก็ว่าไปแต่ของ mg เนี่ยเรียกระบบนี้ว่าระบบ KERS นะครับก็ตอนนี้ผมตั้งไว้ระดับหนึ่งนะครับมันก็จะขับได้เหมือนรถสันดาปทั่วไปนะครับพอปล่อยคันเร่งเนี่ย รถมันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าตั้งไว้ระดับสามเนี่ยพอยกคันเร่งขึ้นเนี่ยรถมันก็จะชะลอตัวค่อนข้างหนักนะครับแล้วคนที่เพิ่งขับใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ชินได้นะครับผมก็แนะนำว่าให้ตั้งไว้ระดับหนึ่งก็พอนะครับก็จะคุ้นเคยแต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะไม่ได้ไฟกลับเข้าแบตเตอรี่มากนะครับเวลาที่เราชะลอตัวเนี่ย โอเคตอนนี้ก็ได้ไปซื้อเบเกอรี่มาเรียบร้อยนะครับคือแบบโคซองนี่ชิ้นใหญ่มากนะครับชิ้นเท่ามือเลยแต่เนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิดนะครับทำให้เราไม่สามารถนั่งกินที่ร้านได้ก็ตอนนี้ก็เอามาที่รถแล้วแล้วก็อยากกินมากเลยนะครับซึ่งถ้าใครมีรถ EV เนี่ยก็สามารถกินนอนหรือว่านั่งทำงานในรถได้เลยนะครับเพราะว่ารถคันนี้เวลาที่เราสตาร์ทแล้วนะครับมันก็จะไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ออกมานะครับไม่เป็นอันตรายต่อผู้ที่อยู่ในรถแล้วก็ผู้ที่อยู่รอบๆรถนะครับ ซึ่งผมก็เห็นบางคนที่เขาแบบนอนค้างคืนบนรถ EV ก็มีนะครับเพราะว่ามันสามารถเปิดแอร์นอนได้แบบยาวๆเลยแบตก็ลดไม่เยอะนะครับต่อคืนแต่น่าเสียดายครับที่วันนี้ผมไม่สามารถกินในรถได้นะครับเพราะว่ารถคันนี้ก็ขอยืมมานะครับเดี๋ยวจะทำรถเขาเปื้อนนะครับก็เดี๋ยว กลับบ้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไปกินที่บ้าน ไปกลับบ้านครับ สรุปวันนี้ก็ขับมาประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเก้ากิโลนะครับ ก็เกือบเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบตามที่คำนวณไว้นะครับ แล้วก็แบตตอนนี้เหลือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมก็ขับมาตามปกตินะครับ ไม่ได้ประหยัดแต่อย่างไร แล้วก็ตัว KERS เนี่ยผมใช้เป็นระดับสามนะครับ มันก็เลยอาจจะได้ชาร์จแบตกลับได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แบตก็เลยเหลือเยอะ แต่แบตที่เหลือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่คือผมประทับใจมากนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะเหลือประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พอขับจริงๆแล้วก็ ห้าสิบหก ก็ถือว่าโอเคครับ โอเคครับ หลังจากที่เมื่อวานได้ไปทริปกันมาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาลองชาร์จดูนะครับ ซึ่งระบบการชาร์จของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน สอง แบบนะครับ แบบแรกคือแบบ เอ ซี นะครับ หรือว่าไฟฟ้ากระแสสลับธรรมดา ซึ่ง เอ ซี เนี่ยมันจะชาร์จใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ อย่างคันนี้ก็จะประมาณ หก ชั่วโมงบวกๆนะครับ ถึงจะเต็ม ส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบ ดี ซี นะครับ หรือว่าที่เรียกกันว่า ดี ซี Fast Charge ก็จะเป็นกระแสตรงนะครับ สำหรับ ดี ซี นะครับ คันนี้ใช้เวลาชาร์จจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพียงแค่ สี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเร็วมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปลองหลังจากนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้มาลองดูวิธีการชาร์จแบบ เอ ซี หรือว่าการชาร์จแบบตามบ้านกันก่อนนะครับ ซึ่งแบบ เอ ซี เนี่ยจริงๆเขาเรียกกันว่า destination charger นะครับ หรือว่าการชาร์จเมื่อเราถึงจุดหมายแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านโรงแรมหรือว่าตามห้างต่างๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบ เอ ซี หรือว่ากระแสสลับทั้งนั้นนะครับ ก่อนที่จะไปชาร์จเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับช่องชาร์จกันก่อนนะครับ ซึ่งช่องชาร์จของ MG EP คันนี้มันอยู่ข้างหน้านะครับ เวลาจอดรถเพื่อชาร์จเนี่ยก็จะรู้สึกแปลกๆนะครับ ต้องเอาหน้าเนี่ยทิ่มเข้ามานะครับ ก็ช่องตรงนี้ก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ ตัวช่องตรงนี้เขาเรียกว่าช่อง ซี ซี เอส Combo ทู นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องมาตรฐานของประเทศไทย สามารถชาร์จได้ทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับ ภายในช่องเดียวนี้เลย ตัว เอ ซี เนี่ยก็จะเป็นการชาร์จข้างบนนะครับ ส่วน ดี ซี เนี่ยก็จะใช้ทั้งสองช่องแล้วก็เสียบเข้าไปเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองแบบ เอ ซี กันก่อนนะครับ ก็ผมจะใช้กับตัว wall box ที่บ้านนะครับ ก็จะเป็นหัว Type ทู แบบนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย มีทุกที่นะครับ หัวแบบนี้ โอเค ก็เสียบเข้าไปนะครับเสร็จแล้วในบางคันเนี่ยก็อาจจะต้องล็อกรถนะครับ แต่สำหรับคันนี้เนี่ยผมลองทดสอบดูนะครับ พอเสียบทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ชาร์จเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูข้างในกันนะครับ ว่ามันชาร์จหรือยัง อ่าตอนนี้ก็ชาร์จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ in charging แบบนี้ ส่วนวิธีการถอดสายชาร์จนะครับ ก็ห้ามดึงออกมาเลยนะครับ คุณต้องปลดล็อกรถก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปลดล็อกผ่านแอปนะครับสำหรับคันนี้ แล้วมันก็จะมีเสียงแบบซึบแบบเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็สามารถดึงสายชาร์จออกมาได้แล้วนะครับ แต่ถ้าแบบกระชากแล้วไม่ออกเนี่ย อันนี้ก็ลองปลดล็อกดูอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าถ้ากระชากออกมาแล้วช่องชาร์จมันยังไม่ปลดล็อกเนี่ย อันนี้ช่องชาร์จอาจจะพังได้นะครับ โอเค ดูช่องชาร์จแบบ ซี ซี เอส Combo ทู ไปนะครับ เดี๋ยวมาดูช่องชาร์จแบบ Type ทู แบบธรรมดากันบ้างนะครับ แบบที่ไม่มีแบบ ดี ซี Fast Charge นะครับ ซึ่งช่องชาร์จแบบนี้นี่ก็จะพบเห็นได้ในรถที่เป็นแบบ Plug-in Hybrid หรือว่ารถที่แบตไม่ใหญ่มากนะครับ เช่นรถ fomm one อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นหัว Type ทู เหมือนกัน แต่จะไม่มีช่องที่เป็น ดี ซี ข้างล่างนะครับ ส่วนวิธีการเสียบวิธีการใช้เนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ก็จะเป็นหัว Type ทู แบบนี้เหมือนกัน ก็เสียบเข้าไปเหมือนกันครับ แล้วรถก็จะล็อกแล้วก็ชาร์จ โอเค ตอนนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับ ว่าถ้ายืมรถมาแล้วไม่มี wall box ชาร์จที่บ้านแบบนี้จะสามารถชาร์จได้ไหมนะครับคำตอบก็คือได้นะครับ ที่หลังรถเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้ตัว emergency charger มานะครับ ก็จะเป็นสายแบบนี้นะครับ ก็สามารถเสียบเข้ากับไฟบ้านได้เลยนะครับ ก็จะเป็นหัวแบบนี้เลย โอเค ก็ emergency charger แบบนี้บางคนเขาก็เรียก charger แบบนี้ว่าเป็น charger แบบโหมดสองนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กแบบเสียบเข้าผนังไฟบ้านได้เลยนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าไม่ให้ต่อปลั๊กไฟตัวนี้ผ่านปลั๊กพ่วงนะครับ ให้ต่อตรงๆเข้าผนังเลย แล้วก็เต้ารับที่เราจะมาเสียบเนี่ยต้องเป็นเต้ารับที่รองรับไฟ สิบหก แอมป์นะครับ แล้วก็มีสายดินด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็เสียบเข้าไปได้เลยครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟติด พอเสร็จแล้วก็ให้เอาหัวอีกด้านหนึ่งเนี่ยเสียบเข้ารถได้เลยครับ แล้วก็ทำการล็อกรถนะครับ อ่า มันก็จะมีเสียงซึบแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าชาร์จแล้ว อันนี้นะครับก็จะเป็นระบบที่ผมต่อนะครับ ต่อเข้ากับผนังไฟบ้านตรงๆเลยนะครับ แต่ว่าบ้านผมเนี่ยก็จะมีตัวเบรกเกอร์แยกออกมานะครับ มีพวกกันดูดกันไฟช็อตอะไรเพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เพื่อความปลอดภัยอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันครับว่าถ้าใช้สาย Emergency Charger ตัวนี้กี่ชั่วโมงมันถึงจะเต็มนะครับ เดี๋ยวไปดูในรถกัน โอเค ตอนนี้ก็มี หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ คงเหลือนะครับ ก็มันบอกว่าต้องชาร์จอีก เก้า ชั่วโมงนะครับ ถึงจะเต็ม ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าใช้แบบสาย Emergency Charger แบบนั้น ก็จะใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อกี้ได้ลองชาร์จแบบไฟกระแสสลับหรือว่า เอ ซี ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปลองชาร์จนอกบ้านนะครับ เป็นแบบ ดี ซี ดู แต่ก่อนที่จะไปชาร์จนอกบ้านเนี่ย มีสิ่งหนึ่งนะครับที่ต้องเตรียมพร้อมก็คือเตรียมพร้อมสำหรับการชาร์จนอกบ้านครับ ซึ่งหลายๆสถานีชาร์จนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี อี เอ เอ็ม อี เอ ปตทอะไรพวกนี้ต้องใช้แอปพลิเคชันในการชาร์จนะครับ ก็ให้ทำการโหลดแอปพลิเคชันเตรียมเอาไว้นะครับ ว่าเราจะไปชาร์จที่ไหนเนี่ยเราก็โหลดเตรียมไว้เลยนะครับ อันเนี้ยผมก็มีหลายแอปเลยเตรียมพร้อมนะครับ เอาไว้ชาร์จได้หลายที่เลย หรือบางที่อย่าง อี แวท เนี่ยก็อาจจะต้องสมัครบัตรเป็นบัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี แบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่เวลาเราไปถึงจุดชาร์จเนี่ยเราก็สามารถใช้บัตรเนี้ยในการแตะเพื่อชาร์จได้นะครับ แล้วก็มีอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำมากเลยก็คือแอปพลิเคชัน PlugShare นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมจุดชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับ จากผู้ใช้ทั่วโลกหรือว่าทั่วประเทศไทยนะครับเนี่ยครับก็จะมีจุดชาร์จเต็มไปหมดนะครับ เต็มไปหมดเลย แล้วก็ข้อดีของแอปนี้นะครับก็คือว่าผู้ใช้งานเนี่ยจะเป็นคนปักจุดแล้วก็รายงานสถานีชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีคนมาเช็คอินนะครับ แล้วก็รีวิวว่าสถานีชาร์จนั้นใช้ได้ไหมชาร์จเร็วไหมให้บริการเป็นยังไงบ้างนะครับ เหมือนแอปพลิเคชันวงในอะไรแบบนี้ครับที่เป็นรีวิวร้านอาหาร แต่ว่าแอป PlugShare เนี่ยจะเป็นการรีวิวที่ชาร์จแทนนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็น station fast charge ของ mg อ่อนนุชนะครับ ข้างล่างเนี่ยก็จะมีคนมารีวิวนะครับ บางคนก็บอกเออมันยังไม่เปิดใช้บริการนะอย่าเพิ่งมาอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถอ่านตรงรีวิวตรงนี้ได้เลยครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปลองชาร์จ ดี ซี ของปตทกันครับ โอเค ผมก็ชาร์จที่ปตทไม่สำเร็จนะครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ มันขึ้น Error แต่พี่ท่านหนึ่งที่เขาขับ MG แซด เอส EV มาเนี่ยเขาก็ชาร์จได้ปกตินะครับ ผมก็เลยให้เขาชาร์จไปแล้วผมก็เลยไปหาที่อื่นชาร์จแทนนะครับ อย่างที่บอกครับว่าต้องมีแผนสำรองไว้เสมอ ผมก็เลยไปชาร์จ ดี ซี ของ อี เอ Anywhere ที่ mg รุ่งเจริญลาดกระบังนะครับ ก็อยู่ห่างไปไม่มากเท่าไหร่ แล้วก็ตู้ของ อี เอ Anywhere เนี่ยรู้สึกจะรองรับแค่บัตรเครดิตเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมลองใส่บัตรเดบิตแล้วเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ ก็ถ้าไม่มีบัตรเครดิตมาเนี่ยก็อดชาร์จไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทำตามขั้นตอนในแอปครับ ซึ่งผมก็ลองเสียบเข้าเสียบออกอยู่สองครั้งนะครับ มันถึงจะเริ่มชาร์จ ก็ไม่รู้นะครับว่าทำไม แต่อย่างน้อยก็ได้ชาร์จแล้วครับ แล้วก็ในระหว่างที่ชาร์จแบบ ดี ซี เนี่ย เราสามารถเปิดแอร์แล้วก็นั่งรอชิลๆในรถได้นะครับ ไม่ต้องไปตากแดดข้างนอก ผมใช้เวลาอยู่ที่นี่ไม่นานครับ ก็ชาร์จไปแค่ประมาณ ยี่สิบสอง นาที ก็ได้แบตเพิ่มขึ้นมาประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว จากตอนแรกเนี่ยมีอยู่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็มีถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เพียงพอสำหรับการใช้งาน ผมใช้ไฟไปทั้งหมด สิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม หน่วยนะครับ เขาคิดหน่วยละ หกจุดห้า บาท ก็รวมๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทครับ ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็คิดว่าคนที่ใช้รถ EV อ่ะก็คงจะชาร์จเอาที่บ้านกันนะครับ หรือไม่ก็ชาร์จฟรีตามห้างกันซะส่วนใหญ่ มีแค่เวลาที่ต้องเดินทางไกลเท่านั้นแหละครับที่ต้องชาร์จ ดี ซี ซึ่งผมก็ได้ทำสรุปมานะครับว่าที่ผมใช้งานไปเนี่ยผมใช้ไปประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ก็ผมก็ทำสรุปออกมานะครับจากการที่ผมได้ขับไปต่างจังหวัดบ้างแล้วก็ขับในกรุงเทพบ้างนะครับ ขับไปทั้งหมดประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ใช้ไฟไปทั้งหมดประมาณ สามสิบสี่ หน่วย ก็ตกเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดห้า หน่วยต่อการขับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรครับ สำหรับการชาร์จที่บ้านแบบ เอ ซี เนี่ยผมชาร์จไปทั้งหมด สิบเจ็ด หน่วย รวมแล้วค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หกสิบแปด บาท แล้วก็ค่าใช้จ่ายจาก ดี ซี Fast Charge อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง บาท รวมแล้วเนี่ยผมก็จ่ายค่าชาร์จไปประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดสอง บาทนะครับ ซึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณกิโลเมตรละ ศูนย์จุดแปด บาทครับ แต่ถ้าบ้านคุณใช้มิเตอร์แบบ ที โอ ยู แล้วชาร์จไฟช่วง off peak นะครับ ก็จะเหลือกิโลเมตรละ ศูนย์จุดสามสี่ บาทเท่านั้น อย่างไรก็ตามอันนี้ก็จะเป็นการทดสอบที่ผมได้ขับมา สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ การใช้พลังงานเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละบุคคลแล้วก็เส้นทางด้วยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเอารถไปคืนให้กับทาง HOP ที่จุดจอดเดิมแล้วนะครับ ก็จริงๆเนี่ยขับดีมากเลยนะครับ ผมก็อยากมีไว้สักคันหนึ่งบ้างนะครับ ถ้ามีโอกาสหน้าเนี่ยผมก็อาจจะไปยืมอีกหรือไม่ก็ซื้อมาขับเองสักคันหนึ่งนะครับ แต่สำหรับตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันก่อนครับว่ากระบวนการในการคืนเนี่ยทำยังไงบ้าง ไปชมกันครับ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงจุดชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในรถเนี่ยเขาก็จะมีบัตรตัว charger อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวทำการ เสียบสายชาร์จคืนให้เขานะครับ คนต่อไปที่มาใช้เนี่ยก็จะได้มีแบตเต็มพร้อมที่จะขับไปข้างนอกต่อนะครับ พอเสียบสายเรียบร้อยก็ให้เอาบัตรชาร์จเนี่ยแตะไปที่ตัวเครื่องชาร์จนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟชาร์จกระพริบที่เครื่องชาร์จ หลังจากนั้นเนี่ยก็ดูนะครับในรถว่ามันชาร์จหรือยัง ตอนนี้มันก็ชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เช็คทรัพย์สินว่าลืมอะไรไว้ในรถหรือเปล่า ถ้าไม่ลืมเนี่ยก็เข้าแอปพลิเคชัน HAUP กดล็อกรถ แล้วก็ทำการสิ้นสุดการจองได้เลยครับ ก็สำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับในประเทศไทยเนี่ยมันมาแน่ๆครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็ต้องรอพวก infrastructure แล้วก็พวกสถานีชาร์จเนี่ยให้มันพร้อมก่อนนะครับ ซึ่งระหว่างนี้ถ้าใครอยากจะลองใช้งานลองใช้รถไฟฟ้าดูก่อนยังไม่อยากซื้อเนี่ยสามารถเช่าหรือว่ายืมผ่านทางแอปพลิเคชัน HAUP ได้นะครับ อยากจะเช่าเป็นรายชั่วโมงรายวันหรือรายเดือนเนี่ยเขาก็มีให้เลือกเช่าได้นะครับตามช่วงเวลาที่เราต้องการเลย ก็รถยนต์นะครับ EV ก็จะมีหลากหลายครับ อย่างเช่น MG EP คันนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น MG แซด เอส EV หรือว่าถ้าเป็นคันเล็กก็จะมีพวก fomm one อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งคันนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าที่เป็นขนาดเล็กนะครับ ถ้าใครอยากลองเนี่ยก็สามารถลองได้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ